นั่งเด้อนั่งเด้อ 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 นั่งเด้อ
สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ช่องอึดเวียก Channel ครับผมมื้อนี้ก็สิมา ถ่าย ทำวิธีการ สนเครานะครับ สนตะพายควายครับผม
อย่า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 
บอ
อยู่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  มันรู้จักเลยครับอันนี้
ไม่ดอกแม่
นี่มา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  มามามา อย่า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  อย่าอย่าอย่าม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 านี่มามามา ถอยมาถอยมาถอยมาบักอยู่แห้งๆครับ
อืม
มามา
โอเค
มาเลยครับอาจารย์ครับ
เอาไปได้เอาไปได้กันกัน
เนี่ย
ผมดึงบ่
เดี๋ยว
เดี๋ยวจะเอาน้ำไปบนกล้วยเรื่องกล้วยมันกันแม่
มันจะหัวมันเจ็บตัว
อุ้ยเนี่ยเอา
มานี่มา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 
จะไปดูใกล้
หันหน้ามาหันหน้ามา ป้าทุก หันหน้ามาบนถึงข้างครับ เอ้าเพื่อนดีไหม
ๆโอ้ย
นี่ครับมันยังจะเป็นอย่างนี้
บอสมันอยู่นี่อะไรร้อน
เอ้า
อะไรร้อนอย่ามาดูตรงนี้ไม่ได้
แห้งดีครับกล้วย ท่านดูครับ ไอ้ข้อมันไกลได้หนีเนี่ยครับ กันเสียบเขาทางนี้เขากับเขาข้อเขาทางนี้เลยครับ มานี่มามามา
มันไม่เสียงนาน
ดึงไปเลยครับ
แม่จ๋าใช้
ยับยับไปดึงไกลๆกันเลยครับเพราะว่าเข้าไปสีสู่แห้งมันเลยครับ ลงมาไหมมาเอาเสียบไปที่เรา
น้ำคุณผ่านน้ำเนี่ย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  บอยจับกุ้งอะไรหรอมันจับมันอยู่มันจับกล้วย
เสร็จแล้วครับบัตรนี้ ไว้กันครับ แห้งดิ่นแห้งยูอ่ะทีนี้ อาจารย์ครับดึงไว้นะครับบัดนี้ นะครับ หมดเดียวหมดเดียวหมดเดียว
เรียบร้อย
แล้วนะครับ
อย่าดูจะให้
งานกันครับอาจารย์ เดี๋ยว งานดีกว่า
มา
ขาลงครับ
แล้ว
ปล่อยกันครับปล่อย
เอาละอย่า
พ่อครับพ่อเอามันจะโดดกันยังไงเนี่ย เออ เออ ซื้อได้ไหมมันจะยัง
อุ้ยเขามองน้ำดู วิ
ปล่อยได้ครับอาจารย์แต่ว่าอย่าปล่อยมานะครับ ดิ้นไม่ยังกระดอกกระเดียด
ยัง
เดียวไม่ได้ขาไม่ได้กิน
มาจะบอลบอลควาย อุ้ยเขามองดาวอยู่ เอ้าไม่เห็นรถฉับเลย อันนี้ควายครับ อุ้ยไปทำอะไรได้ มาลูกมา มาลูก มาลูก
แต่ย่านตื่นจังหน่อยครับ
เอาไปแล้วว่ะ
อ่าอย่า ดึงให้ผมนะครับ
แม่ดู อย่าไปเบิ่งเขา
กิ่งกิ่งตาเหลียกเยอะ
อันนี้ถือว่ายากหรือง่าย
ง่ายครับ
ง่ายหมด มีมีรุ่นยากกว่านี้
ยากกว่านี้ก็มีครับโอ้ยโดดมันงคงเก่งจนตัวจะอยู่เลยครับ
โดด โอ้
แล้วแหละครับ
เรียบร้อย
ครับ อย่าอย่าอย่าเอา จะไปตักเอาแต่นกบัตรเลยอย่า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 เบิ้งเบิ้งเบิ้ง ดู เอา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 
เอาไปเลย โอ้ย
เรียบร้อยครับอาจารย์
ครับ เสร็จเรียบร้อยครับกับ การสวนเข้าหรือสวนตะไคร้นะครับ การสวนตะไคร้นี่เราต้องเฮ็ดควายที่อายุเท่าไหร่ครับพอดี
ผมอีหลีกะเก้าเดือนครับ
เก้าเดือนบ่เกิน
ตัวนี้สิบเดือนครับ
อ่า
ได้ครับปีกว่าก็เฮ็ดได้ครับ
ปีกว่าเฮ็ดได้แต่ส่วนใหญ่เราจะอยู่ประมาณ
บางคนก็ปีครับ
ปี
ครับแต่ผมก็บ่เกินปีอีกตัวครับ
บ่เกินปีนะครับ
ของผมไล่มาตั้งแต่เก้าเดือนขึ้นนี่คือผมแท่งครับ
อ่านี่คือพอดีพอดีกับการเฮ็ดล่ะ
ก็สู้แห้งมันไหวครับ ไงก็นั่นก็
<laughs> อ่า
มันก็ลำบากเจ้าของนะครับ
ครับ
<laughs>
โอ้
แล้วก็แท่งก็ แท่ง มือได้ก็ได้ยกเว้นวันอังคารมือเดียวครับ
อันนี้ ทุกคนถือเบิดหรือว่าเฉพาะเฉพาะ
บางคนจะเร่งตั้งแต่วันวันพุธครับ
ที่นี่ วันพุธ
บางคนก็จะเร่ง แต่เสาร์อาทิตย์ก็มีศุกร์เสาร์อาทิตย์
ศุกร์เสาร์อาทิตย์
แต่ผมนี่ยกเว้นวันอังคารมือเดียวครับนอกกันแท่งหมดครับ
อ๋อ ยกเว้นวันอังคาร ครับ ให้คำตอบได้ครับ
ขันวันอังคารนี่เขาจะว่ามันมันเป็นมือมือแข็ง
ครับ มือแข็ง
วางเนี่ยเป็นเป็นตำราเขาเจ้าว่า
เป็นตำรา
มือวันอังคารนี่คือว่าจะคือตะเผาผีก็จะบ่ค่อยเผากันนะครับวันอังคาร
อ่าที่เฮาถือเนาะ
ครับ
ครับเฮาจะถือวันอังคาร
แต่ว่ามือมือดีอีหลีกะ มือเขาเจ้าพาเฮ็ดอีหลีกับวันพุธครับ
วันพุธครับ
แต่ว่าสำหรับผมแล้วยกเว้นแต่วันอังคารมือเดียวครับ
ครับ
นอกนั้นแท่งหมด
มีบ่ไอ้ควายที่เลี้ยงมาแล้วบ่มีการสนตะไคร้นี่
มันก็มันต้องสนสุโตแล้วครับ <laughs> ครับ
ต้องสนทุกตัวแม่นบ่ ต้องเฮ็ดต้องเฮ็ด
ครับลองเฮ็ดสุโตครับคันแม่นเฮาเลี้ยงจังซี่มันเอาบ่ฟังนะครับคันเฮาจะมาผูกคอมันเลี้ยง
ครับ อ๋อ คันผูกคอเลี้ยง
มันสู้แห้งบ่ได้จังซี่แหละครับคันมือมันบ้าก็คือ
อ๋อ ครับ
เฮาเอามันบ่ฟังครับ
ครับถ้ามีการสนตะไคร้ แล้วมันจะ เชื่องขึ้น
ก็ ดูแลง่ายกว่าครับฉีดยาฉีดหยังเฮาก็บ่ได้ลงแห้งหยังหลายครับ
อ๋อครับ นี่ข้อดีนะครับ
เฮาก็ได้ดูแลเพิ่นง่าย
ครับ โดนปานใดครับนี่เราต้องเรามีการเปลี่ยนเชือกบ่หรือว่าเขามันจะอยู่นำเขาตลอด
ก็ ก็อยู่กันเก่ามาเฮาจะเปลี่ยนเฮาก็เปลี่ยนก็ได้ครับ
เปลี่ยนได้
ครับเปลี่ยนได้อะไรก็ว่าผิดก็ได้ โอ้ของฉันยอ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 ย
ของเชือกแม่ล่ะ
อยู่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  ยอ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 ย ไปไปข้างนอกไปหมดเลย ไป
มาบัดนี้
บางคนก็แท่งใน บางคนก็แท่งนอกครับ
อ่าผมผมจาก คลิปที่ผ่านมามันจะมี แท่งในกับแท่งนอก
อันนี้นี่เขาแท่งมันจะมีวันของมันอยู่ครับวันวันแท่งมันครับ
มันจะมีหม่องแท่ง
แต่ว่าผมมาแท่งของวันขาวๆมันครับเขาแท่งยับออกมาทางหน้าครับ
เพราะ
แท่งยับออกมาทางหน้าประมาณอีกเท่าหนึ่งของหู้นั่นแหละครับ
ครับเพราะว่า
มันก็สิตกดังนอก ผู้ซื้อไปเลี้ยงเฮ้ยกล้วยเขาเลี้ยงโดนจังซี่มันก็สิบ่บ่ดังสีกไว้ครับ
อืม
อันถือกระดูกอ่อนมันก็เป็นกล้วยแคะแน่
ครับ ครับ
กันเขาแท่งแท่งในเลยครับแต่มันไปถือกระดูกดังมันถือกระดูกอ่อนมันมันก็สิอยากแคะแน่ลังตัวอยากแข้งไว้ให้เขาจับเข้าไปแต่เขาแท่งไอ้เดียวมันยังให้เขาจับมัน
ครับ ครับ โอ ครับ อ่า
<laughs> แต่ว่าไปยังครับ
<laughs> ครับ
แท่งเขาก็เฮ็ดให้มันไวที่สุดหมดแหละครับอย่าให้มันเจ็บโดน
ครับ
เป่าเฮ็ดเป่าเลี้ยวครับ
ปกติแล้วจักปีครับเชือกมันจะเก่า
บางตัวนี่เขาเจ้าเปลี่ยนกับแปะปีก็มีครับ
อายุการใช้งาน
บางตัวก็บ่ฮอดปีครับแล้วแต่อยู่ที่สภาพมันเล่นครับเล่นเล่นตมเล่นหยังสิมันเก่ามันฟุยบักวินมันหัก
อืม ครับ อ่า
ดูตัวดูมันก็ขาดซึก เสียกกับแปรขาดเท่ากับเปลี่ยนนะมันเก่ามากเท่ากับเปลี่ยนครับ
วิธีการเปลี่ยน เหมือนคือเก่ากับเมื่อกี้วะ
บอครับเอาเสียกต่อเสียกครับ
เชือกต่อเชือกเราดึงเอา
ครับดึงเอาครับ
มันมันก็ยังง่ายง่ายกว่าเก่าเพราะ
ง่ายก็เก่าครับง่ายก็เขาจะสนครับวันนี้เขาผูกข้อใส่ผูกเข้าใส่หลักแล้วเขาก็เปลี่ยนเอาเลยครับ
ง่ายกว่าส่วน อ๋อ
บอบอได้มาบังคับครับอันนี้ครับ
ครับอ๋อมันมันเขาจะคือมันมีเชือกอยู่แล้วเนาะ
ครับสำหรับตัวคุณได้เลยครับบอกถึงตัวคุณห้าตัวแค่เนี่ยก็ได้ข้าวของพ่อคือกันครับ
สำหรับทุกคนครับ อ๋อ
อยู่ที่เฮาเฮาดูแลเอาน้ำกันเฮาดูแลมันดีดังมันก็จะบ่สีกไว้ครับ
ครับ ครับ
นี่กล้วยตัวนี้ผมสนประมาณปี ห้าห้าแปดนี่หาเก้าครับ
ครับ
เนี่ยดังมาท่านสีกเกียครับ
เปลี่ยนมาจากเชือกเหรอ
โอ้ลายแหละครับ
อื
<laughs> ลายครับตัวนี้ <laughs> การมันเก่ามากก็คือเขาเปลี่ยนแล้วกันมันขาดมากเนี่ยมันจะเอายากครับ
ม ต้องเปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยนตลอดถ้ามันเก่า ครับ อืมครับ
บ่บ่คือตอนเสียกอยู่ครับตอนเสียกอยู่เส้นเดียวเนี่ยเขาจับกับอยู่นะครับ
ครับ อ่า
แต่คันได้ขาดมากนี่เป็นตัวใหม่เลยนะครับ
โอ้
บางตัวมันจะเป็นจังซั่นครับ
หมายถึงอิสระของเขาเลยล่ะ
ครับเขาก็คือเขาจับยากขึ้นก็
<laughs> ครับ
บางตัวมันลืมตัวบางทีเขาเข่าของข้อไว้มันก็อยู่ครับ
ครับ
มันลืมตัวว่าเสียกมันเคยผูกเข้าครับ แต่ว่ามันขาดนี้แล้ว
ครับ
มันลืมตัวมัน เสียกข้างข้อที่เขาดึงไว้ซึ่งก็อยู่ครับ หาลองตัวมันรู้จักเนี่ยมันแล่นส่วนเขาจับได้เขาก็มีไอ้ตายไปแล้ว
อืม <laughs>
มันก็อยู่ที่ตัวมันคือเก่าครับ
ครับ
อันนี้ ส่วนแล้วก็มันก็จะจับง่ายดูแลง่ายครับเนี่ยฉีดยาเฮ็ดหยังมันก็จะง่ายก็เขาเสียบของข้อครับ
อ่า ครับ
มันก็ดูแลง่ายก็เก่า
จักตัวนี้จักเดือน
สิบครับ
สิบเดือน
วันที่ยี่สิบสามจะฮอดเท่าไหร่ครับสิบเดือน
ครับ
สิสวนเข้าไปงานในงานอำเภอเขานี่แหละครับ
อ๋อ
<laughs> กาว่าฮอดย่ำนั่นก็คือ
โชว์งานครับ
เอาฮัดฮัดจุงครับ ตัวยีล่ามเป็นอีกกระโดนอยู่ด้วยนี่ครับ
แม่นบ่
ล่ามมือนี่ก็เสียบของขาเลยแหละครับ
เห็นแต่ อยู่ ในค่ายเนาะหรือว่าในฟาร์ม มีการผูกขึ้นฝึกฝึกสมาธิ
แมนโย่งครับ โย่งฝึกให้ยืนครับ
อ่า
กันเขา ยับมันก็ยังไงก็กันไม่เขาจับเข้าไปก็อยู่เลยนะครับบัดนี้
ครับ ครับ
บ่คือเขาผูกข้อได้ผูกข้อนี่ดิ้นดึงกันตะพื้ตะพื้เลย
อ่า
มันเสียกดีปานใดเอาไปผูกกับขาดครับกันผูกข้อเนี่ยกันยกเว้นข้าวด้วยครับเด้อกันเสียบจะมีขาดหมดครับ
ขาดเบิด
ครับกันเขาจะผูกข้อเลี้ยงมันบ่ไหวครับ
ตาใสเลยตาแป๋วเลย
ตัวนี้ให้ให้เห็นหน้าน้องกันครับก็อย่าเปิดราคาครับตัวนี้
ค่อยเปิดราคาเนาะ
ครับให้เห็นหน้าน้องกัน <laughs>
อีกโดนมาไหนครับน้อง
เดือนมีหน้านะที่ออกครับกุมภามีหน้าเนี่ยครับ
มีหน้านะครับ มีนาหกสี่นะครับผม
อีกอีกสามสี่เดือนโอ้ประมาณห้าเดือนครับ
อ่า โอ้เพิ่นก็สิใหญ่ขึ้นหลายเนาะ
ครับ หัวแต่สิบเดือนนี่ครับ
ครับ
อาจจะบ่เมตรสามสิบได้อยู่บ่ครับ
อ่า
ประมาณร้อยสามสิบเล็กน้อยๆนี่แหละครับ ประมาณเมตรยี่สิบ
ครับ
แปดยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปดนี่แหละครับ
ที่นี่ผมถามเพิ่ม ควายกับงัวมีการสนคือกันบ่
สนครับลังลังแต่งัว อัน
แต่เดี๋ยวนี้เห็นใส่เมาบ่อ่าใส่เมา
ใส่เมาครับคือมือนี่เขาเจ้าใส่เมาใส่ห่วงก็มีแล้วแต่เขาเจ้ามักครับคันอยากให้งามเขาก็ใส่ห่วงใส่เมา
ครับ ครับ อ๋อ
มันก็จะดูดีซึ่งเขาเจ้างัว ซื้อมาแพงๆเขาก็เอมันงาม
อ่าแต่วิธีการเฮ็ดก็เฮ็ดเฮ็ดคือกัน
คือกันครับ
แล้วถ้าบ่ใส่เดี๋ยวเราใส่เมามันมันบ่ดื้อบ่หยัง
มันก็ลังตัวก็แห้งคือกันครับ
อ่า
มือดีมันก็ดีดี เลี้ยงง่ายแต่ว่ามือมันสิเป็นมาเขาก็ดึงก็บ่ฟังครับแต่มันจังที่เขาก็ดึงฟังอยู่เด้ครับนี่
ครับ ครับ
อันนี้ก็ดึงฟังแน่บ่ฟังแน่นอกจากตัวแก้วีซ่าอย่างนั้นครับ <laughs> ซุ่มที่มันลึงเสียกมาแหละครับ
อ่า
อันนี้ลึงเสียกมานี่ โอ้ยจำใดจำหนึ่งก็ขาดที่กันแล้วครับเสียก
ครับ
ขาดนี้กันครับ ไม่กระซัง <laughs> แต่ซุ่มที่บ่มีขาดนะครับนี่จำใดจำหนึ่งอ่ะ
ครับ
แต่เกี่ยวก่อหญ้าเส้นท่อปมือรักท่อปมือนี่ก่อเฟี้ยงซุมือนี่ยู่เลยครับมันลาม
รถ อ่าอ๋อ
มันมันมันเจ็บครับ ซุ่มนี่มันแก่ไปซ่ามันแล้วจำใดจำหนึ่งมันก็ดึงลวดเลยแหละครับ
อ่า
นี่นี่นี่ ยังไงเนี่ย เลี้ยงง่ายมันครับจับได้บ่แค่
ครับ อ่าถ้ามีคนสนใจนะครับ อยาก ให้เสี่ยไปสนตะพายให้นะครับ ไปสนเข้าให้ มีค่าบริการหรือว่าค่าใช้จ่าย
ตัวละร้อยครับ ในอำเภอเขานี่ครับ <laughs>
<laughs> ตัวละหนึ่งร้อยบาทนะครับ ผมในอำเภอกุดจับนะครับ
คันทางไกลกะ ค่อยค่อยมารับบอกก็ได้ครับโทรบอกคุยกันได้ครับ
อ่า ครับ
คันคันตัวเดียวนะครับได้ในอำเภอเขานี่ร้อยห้าสิบ
อ่า
แต่คันสองตัวสามตัวไปในตัวละร้อยครับ เสียบเจ้าของเองครับ อุปกรณ์ของเจ้าของทุกอย่างครับ
อ่า ครับผม
หาแต่คนจับซอยคือเจ้าของเลี้ยงเท่านั้นครับ
อ่า
ผู้เดียวบ่ออนไลน์ครับ
เบอร์โทรศัพท์ครับ
ศูนย์แปดสาม
ศูนย์แปดสาม
สี่หนึ่งห้า
สี่หนึ่งห้า
สี่แปดสองสามครับ
สี่แปดสองสาม นะครับ เสี่ยเอบ้านหัวขัว อำเภอกุดจับ จังหวัดอุดรธานีครับผม ครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ สวัสดีครับ